รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีแฟนๆ นักถอดรหัสครับ วันนี้เราจะมาระเบิดความมันกับดาวินชีแชมป์ชนแชมป์กันต่อ ซึ่งคู่แรกที่ลงมาดวลศักดิ์ศรีกันนั้น ก็คือแชมป์เอกพระเครื่อง กับแชมป์กระต่าย อาชีพนักร้องนั่นเองครับ จะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนแรกไปติดตามชมกันได้เลย
สามพยางค์ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ พี่กระต่ายกดแล้วเหมือนกันนะฮะและพี่กระต่ายตอบว่า
อุ้ย
ผีตองเหลือง
ผีตองเหลืองนะครับ ถูกต้องครับ
โอ้ย ตัดสินใจถูกที่เปลี่ยนเป็นสามพัน
ฉันบอกจะเมื่อกี้จะเอาหกพันแล้ว
นะฮะภาพแรกก็คือผีนะครับภาพที่สองนะครับก็คือเลขตองนะฮะเลขหก
ครับ
สามตัวและเป็นสีเหลืองนะครับผม
โอ้ผีตองเหลือง
ผีตองเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่กระต่ายขึ้นนำนะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแน
เย
น
้ คุณเอกสู้สู้คุณเอกสู้สู้
ส่วนพี่เอกนะครับตอนนี้เหลือ สามพัน คะแนนนะครับวางแผนดีๆนะฮะ
เอกเท่าไหร่เอกเท่าไหร่
สามพัน คะแนนครับพี่เอกเรียกกี่คะแนนดี
สามพันเอาคืนเอาคืนสามพัน เอ
สามไปเลย
อ
สามไปเลยเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว
อุ๊ยกำลังใจ กำลังใจ
ขอให้โชคดี
เคลียร์หน่อย
ถ้าโชคไม่ดีปุ๊บเขี่ยเขี่ยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
โอเคข้อนี้นะครับพี่เอกเรียกมาทุ่มหมดตัวเลยนะครับผม
โอ้ย
อุ้ยกล้ามากเลยอ่ะสามพัน
สามพันคะแนน นะฮะตรงกลางอยู่ที่
โอ้ยตื่นเต้น
หกพัน คะแนนนะครับและ
เอกเอกโชคดีนะ
เฮ้ย อ๋อเวลาเขินชอบโชว์เข็มขัด
เราต้องให้สิ่งที่ดีเขาประหลัดขิก
เวลาเข่งโอเค
พี่เอกครับข้อนี้นะครับผมต้องตอบให้ถูกเท่านั้นเพื่ออยู่ต่อในเกมนี้นะครับรหัสภาพนี้ครับมีสี่พยางค์ สี่พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ พี่เอกนะครับกดแล้วนะฮะและ ถ้าตอบถูกอยู่ต่อพี่เอกตอบว่า
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมินะครับคำตอบนั้น อยู่ต่อครับ
เย้ เห็นไหม เพราะอะไรเพราะอะไรพี่ก้อง
เห็นไหมเพราะประหลัดขิกพี่
โอเคนะครับเฉลยนะครับภาพแรกคือพี่สุนารีนะฮะ
ครับ
ชื่อเล่นก็คือพี่สุนะครับผมบวกกับภาพที่สองเนี่ยคือ
วันนะ
ชั้นวรรณะนะครับผมและสุดท้ายดีเจภูมินะครับรวมเป็นสุวรรณภูมินะฮะเพราะฉะนั้นพี่เอกนะครับยังเหนียวฮะได้กลับมา หกพันคะแนน
เย้
เก่งเนาะ
คะแนนครับเป็น หกพัน ต่อ แปดพัน คะแนนนะครับและข้อนี้พี่กระต่ายจะเป็นคนเรียกนะฮะซึ่งความจริงแล้วสามารถปิดจ็อบได้ด้วยนะครับพี่กระต่ายเรียกเท่าไหร่ดี สามพัน นะครับ สามพัน แบ่งก่อนนะฮะ ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับ
ค่ะ
กับรหัสภาพนี้ครับที่มี สองพยางค์ สมาธิดีๆนะครับสองพยางค์รหัสภาพ มาครับ มีคนซิลนะครับพี่เอนะครับ
อุ้ย
เอานะฮะตอนนี้พี่กระต่ายนะครับกดแล้วนะครับและ พี่กระต่ายตอบว่า
ทนทานค่ะ
ทนทานนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องครับ
มันยังไงฮะ
ภาพแรกกับภาพสุดท้ายเนี่ยถอดรหัสได้เป็นคำว่าทานเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัด
ครับ
สระอานะครับผมของทานแรกออกเหลือแค่ทนนะฮะเลยเป็นคำว่าทนทานนะครับพี่กระต่ายได้ไป
อ่า โอ้
หกพัน คะแนน
อืม
พี่เอกครับเหลือ สามพัน นะครับสถานการณ์กลับมาที่เดิมนะฮะและข้อนี้พี่เอกเรียกกี่คะแนนดี
สามพันเอาคืนเอ
นะฮะ
อ
ก็ยังใส่เท่าเดิมอยู่นะครับผม
ใจใจ
ฉันชอบมากเลย
มาดูว่าข้อนี้พี่เอกยังจะเดี่ยวอยู่หรือเปล่านะครับ รหัสภาพนี้ครับมูลค่า หกพัน คะแนนกับรหัสภาพที่มี สามพยางค์ครับ รหัสภาพมา มีคนซิลนะฮะ
อุ้ยเหนียว
พี่เอกนะครับผมมาอีกแล้วนะฮะและพี่เอก
เหนียว
ตอบว่า
ผ่าฟันคุดครับ
ผ่าฟันคุดนะครับเพราะว่าพุทธฟันขานะครับถูกต้อง
เหนียวจริงๆ
เรียกว่าพี่เอกเนี่ยเหมือนเป็นปรมาจารย์ด้านการผวนนะเพราะว่าได้ข้อผวนมาหลายข้อนะฮะ
เออจริง
ดีจังเลยนะผวนเก่งน่าทำผัวเนาะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันครับผม
คนละอัน
หวนคือเกมครับผมไม่เกี่ยว
อ๋อผวนคือเกม
นะภาพแรกก็คือวันพุธนะฮะภาพที่สองเนี่ยฟันดาบตามรูปเลยสุดท้ายขาพุทธฟันขาผ่าฟันคุดนะครับ
อ๋อ
พี่เอกยังคงเหนียวนะฮะได้กลับมา หกพัน คะแนน
พุทธฟันขา
นี่
ขาไป
ครับ
แค่คู่แรกก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
เหมือนรอบชิงแชมป์เลยพี่ก้องเป็นไงบ้างฮะ
ครับผม จริงๆผม
โอ้โหสนุกมากตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะครับ
เสียวมาก
เสียวเรื่องอะไร
เสียวมาก
โอ้โหนี่เละเทะหมดเลยค่ะ
ตื่นเต้นเหรอตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตอนนี้คะแนนนะครับพี่เอกตามอยู่ หกพัน ต่อ แปดพัน นะครับพี่กระต่าย
ครับ
ถึงเวลาตัดสินใจนะฮะอาจจะต้องลองเปลี่ยนแปลงการลงคะแนนดูใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดขาดเขาอาจจะพลิกกลับมาชนะเราได้พี่กระต่ายเรียกเท่าไหร่ดี
หกพัน ฝันไปเลย จบจบ
หกพันค่ะ
เออเอ
หกพันไปเลย
อ
หกพันนะฮะ
หมื่นสองหมื่นสอง
ตายเอาใจช่วยตายแล้วเธอใจกล้ามากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับผม
ตายแล้ว
อุ้ย
ผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงทีมซีลดูให้ดีข้อนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม นะฮะ
อุ้ย
ใครซีลได้ไปก็แบบโอ้โหฟินเลย
แต่แต่ถ้าเกิดไม่ได้เลยหรือพี่หรือพี่ต่ายชนะเอกก็
ใช่
ตกรอบ
นั่งดูพระกับพี่ต่อ
ตกรอบ
จ้ะ
สองพระสองพระ
สองพระสองพระ
ส่องพระกัน
รหัสภาพนี้ย้ำอีกทีครับมูลค่า
อ๋อ
หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
ความโหดของการลงคะแนนของเหล่าแชมป์นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับช่วงหน้าจับตาดูกันให้ดีว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนตรงกลางจะเป็นใครที่ได้ไปหรือจะกลายเป็นเงินรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันแน่สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันดี
มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา พี่กระต่ายกดแล้วนะครับถ้าตอบถูก ผ่านเข้ารอบไปนะฮะและพี่กระต่ายตอบว่า
ลองกองค่ะ
ลองกองนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เข้ารอบไปครับ
โอ๊ย ฉันยอมรับสมองเธออีชักมีผัวยังเนี่ย โอ๊ยเก่งมาก
เก่งไหม
เก่งมากนะครับสนุกมากตั้งแต่คู่แรกเลยภาพแรกครับดินสอลูกศรชี้ไปที่แท่งที่ยาวกว่าก็คือลอง
ลองกอง
อ่า
ยาวหรือลองนะฮะและภาพที่สองกองเสื้อผ้านะครับลองกองนะครับ พี่เอกครับถึงจะตกรอบไปนะฮะแต่คือบอกเลยว่าเก่งมากแล้วก็เหนียวมากสมศักดิ์ศรีนะครับของแชมป์ดาวินชีนะครับปรบมือพี่เอกเลยครับผม้
ใช่ เย เก่งแล้วเก่งแล้ว
พี่เอกถึงจะตกรอบแต่ยังมีโอกาส steal อยู่นะครับผมและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปท่านแรกครับพี่กระต่าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นแชมป์กระต่ายครับที่มีความเด็ดขาดของการลงคะแนนจนทำให้เข้ารอบไปได้ก่อนแต่คู่ต่อไปจะเป็นแชมป์คนไหนลงมาดวลกันต่อนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
พี่ก้องครับผ่านไปแล้วหนึ่งคู่ครับผม
คะ โอ้โห
คู่ที่สองใครดีครับ
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยฮะ
เริ่มเลย
งั้นก็แรนดอมเลยค่ะ
อ้าวได้ลงมาแล้ว
มาแล้วนะฮะพี่เอ
อาชีพขับแท็กซี่
ครับผม
ปกติขับเส้นสายไหนบ้างคะ
ปกติอยู่โซนรังสิตครับผม
โซนรังสิตถามนิดนึงครับหลังจากได้แชมป์ไปเคยมีผู้โดยสารจำเราได้บ้างไหม
เหรอคะ
นิดหน่อยครับไม่ไม่ไม่เยอะครับครับ
มีบ้างเหรอ มีบ้างเหรอฮะ
ครับ
อ๋อรู้แล้วทำไมเขาจำไม่ค่อยได้
เพราะอะไรคุณแจ็ค
เพราะอะไรฮะ
พอเวลารถว่างปุ๊บก็บอกอ๋อไม่ไปไปเติมแก๊สเลย ใช่ไหม
แน่แน่
คันอื่นคันอื่นคัน
ตลอดเลย
เนี่ยเราเล่นเขาเนี่ยเขาเล่นกลับทีนึงหนักเลยนะหนักเลยนะ
อื่น เออมอรังสิตเขารู้เยอะโทษทีโทษทีหายการหายการ
โอเคตอนนี้ได้พี่เอหนึ่งท่านแล้วครับพี่ก้อง
ค่ะ อีกคนไหมคะ
อีกคนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
งั้นก็แรนดอมต่อคะ
อ่า
โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
อ่ะ
รุ่นเด็กรุ่นเด็กโอ้
เบอร์สิบหกนะฮะรุ่นเด็ก
ย
อุ้ย
พี่ก้องพี่ก้องนี่เด็กนักเรียนม.ต้น
ว้ายขอเปลี่ยนได้ไหมสงสารน้องเขาว่า
ทำไมครับ
เขายังดูเด็กมากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าไปดูถูกอันนี้เป็นเด็กแชมป์นะฮะเด็กเก่งนะครับ
เด็กมัธยมมัธยม
ครับผม
น้องนาย
เรียนอยู่มอะไรลูก
ครับ เรียนเรียนอยู่มหนึ่งครับ
มหนึ่ง อายุน้อยมากเท่าไหร่ลูก
สิบสามครับ
ว้ายตายแล้ว มันเด็กมาก
สนใจไหมฮะสนใจไหมฮะ
มันเด็กไปเจอคุกสิคะ แหมบอยแนะนำแต่สิ่งดีๆพี่จริงๆเนาะ
น้องนายฮะ
เกิดพี่บอกเออ
น้องนาย
ครับ
วันนี้เราเป็นเด็กคนเดียวเลยเด็กสุดด้วย
ครับผม
มั่นใจไหมว่าเราจะผ่านด่านไปได้อย่างพี่เอเนี่ย
น่าจะได้ครับเคยชนะพี่แจ็คมาแล้วฮะ
นี่
อ่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
แหม นาย
คุณบอยคุณบอย นายต้องเข้าใจอะไรผิด
เออ
พระ
ระหว่างคนปัญญาดีคนปัญญาอ่อน
ไม่พี่ก้องแต่ว่าเขาเคยแข่งกันจริงๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า
อ๋อเหรอ
พี่เอนะครับพี่เอขับรถแท็กซี่นะครับกับน้องนายเด็กมอต้นนะครับผมใครจะผ่านสู่รอบต่อไปนะฮะตอนนี้ทั้งสองท่านครับเชิญด้านล่างเลย
ครับ
คู่ที่สองของศึกแชมป์ชนแชมป์เป็นการเจอกันของสองคนต่างวัยครับระหว่างแชมป์เอโชเฟอร์แท็กซี่กับน้องนายแชมป์เด็กมัธยมต้นซึ่งทางฝั่งแชมป์เอนั้นถ้าใครยังพอจำกันได้เหล่าพี่ๆโชเฟอร์แท็กซี่แต่ละคนนั้นเก่งกาจชนิดที่ว่าไม่ปล่อยให้เงินรางวัลหลุดมาถึงทางบ้านเลยครับแต่สุดท้ายคุณเอคนนี้ก็สามารถอยู่ในจุดที่เหนือกว่าคนอื่นส่วนทางฝั่งน้องนายก็ไม่ธรรมดาเช่นกันซึ่งจุดเด่นของน้องนายนั้นคือเรื่องความเร็วที่สามารถล้มตัวเก่งอย่างน้องการ์ตูนจนคว้าแชมป์มาได้สำเร็จนั่นเอง
เริ่มต้นพี่เอกับน้องนายนะครับจะมีคะแนนสะสมนะครับคนละ หนึ่งหมื่น คะแนนข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ สองพัน คะแนนครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ดูให้ดีรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ และพี่เอกดแล้วนะครับตอนนี้พี่เอตอบว่า
ตกดึกครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ อ๋อคุณบอยคะ
เริ่มรู้ยัง
เดียนขอเฉลยได้ไหมคะ
ได้ฮะ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันจากคำแรกใช่ไหมคะ
ครับผม
ตึก
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ดก
ถูกต้องฮะ
ลูกดกกลายเป็นตึกดกตกดึก
สี่พันแรกครับพี่เอได้ไป
เอาใหม่ครับน้องนายน้องนายเอาใหม่ครับ
น้องนายมี แปดพัน นะครับน้องนายคิดดีนะฮะข้อนี้เรียกกี่คะแนน
สามพัน
สองพันก่อนครับ
สองพันก่อน
สองพันเออ
สองพันก่อนนะครับ
ดีแล้วลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูก
ครับผม
เราอย่าเล่นเยอะลูกหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีให้
อุ้ย เอาด้วยเอาด้วย
พี่มีทุนอาหารกลางคืนให้ลูก เนาะ
การแข่งขันนะข้อนี้นะฮะมูลค่าอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับ
ครับ
กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
วิ่
โอ้โหมาแล้วนายนะฮะ
โหดโหด
ตอบอย่างมั่นใจและนายตอบว่า
งอกเงยครับ
งอกเงยถูกต้อง
นี่
เห็นไหมฮะบอกแล้วถึงจะเป็นเด็กแต่ประมาทไม่ได้นะครับผม
มาดีมาดี
งอกเงย
ภาพแรกคือผมงอกนะครับตัดหอหีบออกครับเหลืองอกนะครับภาพสุดท้ายก็คือเงยหน้า นะครับเลยเป็นงอกเงยครับพี่ก้องนะฮะ
โอ้โห
สี่พัน คะแนนครับกลับมาอยู่ที่น้องนาย
สนุกแล้วสนุกแล้ว
กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับที่ หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่งหมื่น คะแนนครับและข้อนี้พี่เอจะเป็นคนเรียกนะครับเรียกกี่คะแนนดี
ห้าพันห้าพันสี่พันห้าพัน
เอา สามพันก่อนนะครับ
สามพัน
สามพัน ก่อนนะครับข้อนี้มูลค่าอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับ หรือ หกพัน บาทนะครับซึ่งก็ไม่น้อยเลยนะฮะทางบ้านนะครับอย่าเปลี่ยนไปไหนนะครับดูให้ดีรวมถึงทีมซิลนะครับผม กับรหัสภาพนี้ที่มีสามพยางค์ครับ สามพยางค์รหัสภาพมา
สติลยังเงียบอยู่นะครับ
หมดเวลาซิลนะครับภาพแรกครับ ใบ้ง่ายๆว่าให้ดู กิริยานะครับ กิริยาของน้องคนนี้ครับ ทำอะไรอยู่ครับ นะครับส่วนภาพที่สองนะครับ โอ้โหเครื่องปรุงเพียบต้มยำมาเลย แสดงว่าทำไมฮะ
สามพยางค์ครับ
ภาพแรกครับเด็กคนนี้ทำอะไรกับทีวีอยู่ครับ
กดก่อนไหมกดก่อนไหม
หมดเวลานะครับผม
เฮ้ยยอดแฟนคลับ
หมดเวลานะฮะ ข้อนี้มีใครตอบได้บ้างครับ
กริป
เฮ้ย
ไม่มีนะฮะอันแรกคือ เด็กเขาดูทีวีอยู่นะครับผมภาพที่สองนะฮะดูนะฮะเครื่องปรุงเพียบเลย
ดู ยำ
เป็นต้มยำแสดงว่าไม่จืดครับ ดูไม่จืดนะฮะข้อนี้
โอ้โห
โอ้ย อะไรวะมันจะง่ายง่ายเหลือ
ดูไม่จืด
เป็นไง
เกิน
และแน่นอน หกพัน บาทในข้อนี้นะครับเป็นของทางบ้าน
เย้
เอาละครับตอนนี้ใครที่ชมรายการเราอยู่หยิบมือถือของท่านขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอให้เห็นรหัสภาพที่ท่านดูอยู่นี้จากทุกช่องทางครับแล้วเข้ามาโพสต์คำตอบพร้อมกับภาพถ่ายใน Facebook Fanpage ของ Davinci เกมถอดรหัสหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอท Davinci game show แล้วเราจะคัดเลือกผู้โชคดีจากคำตอบที่ถูกและภาพถ่ายที่ถูกใจเพื่อรับรางวัลไปครับตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อกับคู่นี้ครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมคู่
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน เท่ากันนะฮะและข้อนี้ต้องลงตรงกลางมาคนละ สองพัน คะแนนนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตรงกลางอยู่ที่สี่พัน นะครับกับรหัสภาพที่มี สองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซิลนะครับ
อุ้ยนาย
น้องนายก็กดแล้วนะฮะและนาย ตอบว่า
กลลวงครับ
กลลวง ถูกต้อง
เฮ้ย มาแรงนะเนี่ยพี่บอยน้องนายเนี่ย
มาแรงอันนี้ง่ายๆเลยให้ดูเป็นพยัญชนะครับผมตัวอักษรนะครับกอไก่ลอลิงลอลิงนะครับและภาพที่สองคือวงวอแหวนงองูครับเอามาเขียนแล้วอ่านใหม่นะฮะกลลวง
เฮ้ยมึงเก่งวะนาย
นะฮะ
เก่งจริงไวด้วย
ยอมรับคนลวก
คุณก้องคุณเหมือนคุณแบบใจคุณอยากกลับไปกินชาบูที่ร้านแล้วอ่ะ คุณต้องเล่นเกมก่อนนะมันยากจริงแต่มันสนุกนะฮะ
ครับผม
โอ้มันมันตื่นเต้นมาก
โอเคลุยกันต่อเลยนะฮะน้องนายตอนนี้ได้ไปอีก สี่พัน นะครับเป็น เก้าพัน พี่เอเหลือ ห้าพัน นะครับและข้อนี้พี่เอจะเป็นคนเรียกบ้างนะครับพี่เอเรียกกี่คะแนนด
สามพันี สองพันก่อนไม่เสี่ยง
สองพัน
เอาสองพัน
ไม่เสี่ยง
ก่อนนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่
สองพัน
สี่พันคะแนนนะฮะ
น้องเก่ง
กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา อ้าวพี่เอกดบ้างนะครับและพี่เอตอบว่า
คิดสั้นครับ
คิดสั้นนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องครับพี่เอ ข้อนี้ไม่ยากนะครับสำหรับระดับแชมป์แล้วถือว่าไม่ยากเลย
ใช่ครับพี่
นะครับภาพแรกก็คือขั้นหนังสือนะครับภาพที่สองนั่งหรือซิทนะฮะขั้นซิทเป็นคิดสั้นนะครับพี่เอได้กลับมา สี่พัน คะแนน
มีภาษาอังกฤษด้วย เราจะเอาคำว่านั่งเดียวไม่ได้
เจ็ดพัน ต่อ เจ็ดพัน คะแนนนะครับและข้อนี้น้องนายจะเป็นคนเรียกนะครับน้องนายมี เจ็ดพัน เรียกกี่คะแนนดี
สองก่อนนะครับสองก่อน
สองก่อนนะครับ
สองก่อนนะครับผมข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่
หน่อย
สี่พัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีหนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์เท่านั้นนะครับรหัสภาพมา
คู่นี้ยังกินกันไม่ลงครับถึงแม้จะต่างวัยกันแต่ด้วยทั้งคู่เป็นแชมป์มาเหมือนกันคงต้องยอมกันยากสักนิดแหละครับเอาไว้วันพรุ่งนี้เราจะมาชมความสนุกของคู่นี้กันต่อเวลาเดิมห้าโมงเย็นวันนี้ดาวินชีศึกแชมป์ชนแชมป์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ